นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้าที่ 7 นับขึ้นบรรทัดที่ 3 ย่อหน้า เริ่มตั้งแต่ Manussā vattasampanne bhikkhū เป็นต้นไป Manussā อันว่ามนุษย์ทั้งหลาย Disvā เห็นแล้ว bhikkhū ซึ่งภิกษุทั้งหลาย vattasampanne ผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยวัตร Pasannacitā มีจิตเลื่อมใสแล้ว Paññāpetvā ปูลาดแล้ว Āsanāni ซึ่งอาสนะทั้งหลาย Bhikkhū ยังภิกษุทั้งหลาย Nisīdāpetvā ให้นั่งแล้ว Parivisitvā อังคาสแล้ว Āhārena ด้วยอาหาร Paṇītena อันประณีต Pucchitvā ถามแล้วว่า Pucchitvā ตัวนี้เป็นกิริยาประธานานัยนะครับ ใช้คุมภาคของมนุสสา Bhante ข้าแต่ท่านผู้เจริญ Ayyā อันว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย Gacchanti จะไป Kuhiṃ ณ ที่ไหน Iti ดังนี้ Vacane ครั้นเมื่อคำว่า Upāsakā ดูก่อนอุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลาย Mayaṃ อันว่าเราทั้งหลาย gacchāma จะไป Yathāphāsukatthānaṃ สู่ที่มีความสำราญอย่างไร Iti ดังนี้ Tehi bhikkhūhi อันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น Vutte กล่าวแล้ว Paṇḍitāmanussā อันว่ามนุษย์ผู้เป็นบัณฑิตทั้งหลาย Ñatvā รู้แล้วว่า Bhadantā อันว่าท่านผู้เจริญทั้งหลาย Pariyessanti ย่อมแสวงหา Senāsanaṃ ซึ่งเสนาสนะ Vassāvāsaṃ อันเป็นที่อยู่จำตลอดพรรษา Iti ดังนี้ Ahaṃsu กล่าวแล้วว่า Bhante ข้าแต่ท่านผู้เจริญ Sace ถ้าว่า Ayyā อันว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย Vaseyyuṃ พึงอยู่ Idha ṭhāne ในที่นี้ Te māsaṃ ตลอดประชุมแห่งเดือนสาม Imaṃ นี้ไซร้ Mayaṃ อันว่าเราทั้งหลาย Patiṭṭhāya ตั้งอยู่เฉพาะแล้ว Saraṇesu ในสรณะทั้งหลาย Gaṇheyyāma พึงรับ Sīlāni ซึ่งศีลทั้งหลาย Iti ดังนี้ Tepi bhikkhū อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น Nimantaṇaṃ ยังคำนิมนต์ Adhivāsesuṃ ให้อยู่ทับแล้ว Cintanena ด้วยความคิดว่า Mayaṃ อันว่าเราทั้งหลาย Nissāya อาศัยแล้ว Kulāni ซึ่งตระกูลทั้งหลาย Imāni เหล่านี้ Karissāma จะกระทำ Bhavanissaraṇaṃ ซึ่งการสลัดออกไปจากภพ Iti ดังนี้ Manussā อันว่ามนุษย์ทั้งหลาย Gahetvā รับแล้ว Paṭiññaṃ ซึ่งปฏิญญา Tesaṃ bhikkhūnaṃ ของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ปฏิชักขิตวาจัดแจงแล้ววิหารังซึ่งวิหาร รติฐานะทิวาฐานานิ ยังที่เป็นที่พักในกลางคืนและที่เป็นที่พักในกลางวัน สัมปาเทตวาให้ถึงพร้อมแล้วอัฏฐังสุได้ถวายแล้ว เตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ปวิสันติย่อมเข้าไปคามังสู่บ้านตังเอวะนั้นนั่นเทียวปินทายะเพื่อก้อนข้าวนิพพังเนืองนิด อัฏฐะครั้งนั้นเวโชอันว่าหมอเอโกคนหนึ่ง อุปสังกมิตวาเข้าไปหาแล้วเนภิกขูซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นปวาเรสีปวารณาแล้วว่า ภันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ อาภาสุกังปินามะ ชื่อ แม้อันว่าความไม่สำราญโหติย่อมมีวัสนฐานเนในที่เป็นที่อยู่ ภิกขุนางของภิกษุทั้งหลายพหุนางมาก ตัสมิงอภาสุเกครั้นเมื่อความไม่สำราญนั้นอุปเนเกิดขึ้นแล้วตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายกเถยยาถาพึงบอกไมหังแก่กระผม อาหังอันว่ากระผมกริสามิจักธรรมเภสัชชังซึ่งยาอิติดังนี้ เถโรอันว่าพระเถระ อามันเตตวาเรียกมาแล้วภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายเตเหล่านั้น วัสสุปนายิกาทิวเส ในวันคือดิถีเป็นที่น้อมเข้าไปใกล้แห่งพรรษา ปุชชีถามแล้วว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย เตมาสังยังประชุมแห่งเดือนสามอิมังนี้ วีตินาเมสทา จักให้น้อมไปล่วงวิเศษ อิริยาปเถหิด้วยอิริยาบถทั้งหลายกติหิเท่าไรอิติดังนี้ เตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสู่กล่าวแล้วว่า ภันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญมะยังอันว่ากระผมทั้งหลาย เตมาสังยังประชุมแห่งเดือนสามอิมังนี้ วีตินาเมสามะจักให้น้อมไปล่วงวิเศษ อิริยาปเถหิด้วยอิริยาบถทั้งหลายจตุหิสีอิติดังนี้ เถโรอันว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายปณะก็เอตังวัตตังอันว่าวัดนั่นปฏิรูปังเป็นวัดสมควรโหติย่อมเป็นกิ่งหรือ ตุมเหหิอันท่านทั้งหลายอปมัตเตหิเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วภวิตพังพึงเป็นนนุไม่ใช่หรือ หิ เพราะว่า มะยัง อันว่าเราทั้งหลาย คเหตวา เรียนเอาแล้ว กัมมัฏฐานัง ซึ่งกรรมฐาน สันติกา จากสำนัก พุทธัสสะ ของพระพุทธเจ้า ธรมานัสสะ ผู้ยังทรงพระชนม์อยู่ อาคตา เป็นผู้มาแล้ว อัมหะ ย่อมเป็น จะ จริงอยู่ พุทธานามะ ชื่ออันว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ปุคคเลนะ อันบุคคล สะเถนะ ผู้โอ้อวด นะ สกา ไม่อาจ อาราเทตุง เพื่ออันให้โปรดปราน หิ แต่ว่า พุทธา อันว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เอเต เหล่านั้น ปุคคเลนะ อันบุคคล กัลยาณัชฌาสเยนะ ผู้มีอัธยาศัยอันงาม อาราเทตัพพา พึงให้โปรดปรานได้ จะ จริงอยู่ อปายา อันว่าอบายทั้งหลาย จัตตาโร สี่ สกเคหสทิสา เป็นเช่นกับด้วยเรือนของตน โหนติ ย่อมเป็น ปุคคลัสสะ นามะ ชื่อแก่บุคคล ปมัตตัสสะ ผู้ประมาทแล้ว อาวุโส ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย อัปปมัตตา เป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว โหถะ จงเป็นเถิด อิติ ดังนี้ เต ภิกขู อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ปุจฉิงสุ ถามแล้วว่า ภันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ปนะ ก็ ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลายเล่า อิติ ดังนี้ เถโร อันว่าพระเถระ อาหะ กล่าวแล้วว่า อาวุโส ดูก่อนท่านผู้มีอายุ อะหัง อันว่าเรา กาลัง ยังกาล วิตินาเมสสามิ จักให้น้อมไปล่วงวิเศษ อิริยาปเถหิ ด้วยอิริยาบถทั้งหลาย ตีหิ สาม นะ ปสาเรสสามิ จักไม่เหยียดออก ปิฏฐิง ซึ่งหลัง อิติ ดังนี้ เต ภิกขู อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น อาหังสุ กล่าวแล้วว่า ภันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญ สาธุ อันว่าดีละ ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย อัปปมัตตา เป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว โหถะ จงเป็นเถิด อิติ ดังนี้